ค่ะเราเอาพริกแห้งนะคะ พริกแช่แข็ง แล้วก็กระเทียมมาปั่นเลยค่ะทุกคนทำซอสนะคะ ซอสพริกไปเสียงดังหน่อยนะคะ ปิดหูนะคะ ใส่ไปประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว เราก็มาผัดกันเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หอมหอมน้ำมะขามเปียกของเราค่ะ
น้ำกระเทียม
ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ น้ำตาลทรายค่ะ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือใครจะใช้น้ำตาลปี๊บแทนก็ได้นะคะ คนทางแดนไม่มีน้ำตาลปี๊บตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ใครชอบน้ำปลาใช้น้ำปลาแทนได้ค่ะรสดีนิดหน่อยค่ะ ชอบก็ใส่ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ปลาที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานี้ไม่มีก้างนะคะทุกคน ถ้าปลามีก้างคนที่บ้านจะทานไม่เป็นค่ะ เขาเลยเลือกใช้ปลาที่ไม่มีก้างนะคะ น้ำราดก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำราดแล้วก็ปลามาผัดรวมกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาราดพริกของเราค่ะ เป็นไงคะออกมาหน้าตาน่าทานหรือเปล่าคะ มาทานด้วยกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพ รักกันให้มากๆ สวัสดีค่ะ